ศาสตราจารย์เกียรติคุณดรชุติมาสัจจานันท์ประธานกรรมการนโยบายพัฒนาวิชาการวิจัยและนวัตกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการนโยบายพัฒนาวิชาการวิจัยและนวัตกรรม ในครั้งที่ สี่ ในรูปแบบของการประชุมระบบ Hybrid Meeting ณ ห้องประชุมชั้น หก อาคารสำนักงานอธิการบดี ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุม เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาเกี่ยวกับ การพิจารณากรอบในการพัฒนาหลักสูตรหมวดวิชาศึกษาทั่วไป พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การพิจารณาการปรับปรุงแบบประเด็นการนำเสนอเพื่อพัฒนาหลักสูตร ปรับปรุงหลักสูตรมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี การพิจารณาร่างข้อบังคับมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการเทียบโอนหน่วยกิตและผลการศึกษาระดับอุดมศึกษาการพิจารณาร่างข้อบังคับมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ว่าด้วยการดำเนินงานคลังหน่วยกิต รวมถึงการพิจารณาร่างข้อบังคับมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ว่าด้วยการจัดการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา